สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในพื้นที่จังหวัดยโสธร วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงเรียนเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ส่งเยี่ยมการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ซึ่งออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพอนามัยให้แก่ประชาชน ในพื้นที่จังหวัดยโสธรเป็นครั้งที่ เก้า ต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้พระราชทานสมุดระบายสีเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทาที่มาเฝ้ารับเสด็จ สำหรับการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว เป็นการสร้างประโยชน์และโอกาสให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความชำนาญเฉพาะทางจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมกับโรงพยาบาลประจำจังหวัดและอำเภอของจังหวัดยโสธรร่วมให้บริการตั้งแต่การซักประวัติตรวจโรคทั่วไปและทันตกรรม โรคที่พบส่วนใหญ่เกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อรองลงมาคือระบบทางเดินหายใจ นอกจากนี้ยังพบผู้ป่วยด้วยโรคชนิดรุนแรงหกคนได้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและความผิดปกติของสายตาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวและต่อมน้ำเหลืองอักเสบผู้ป่วยสมองพิการแต่กำเนิดผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังลิ้นหัวใจรั่วชนิดรุนแรงกระดูกสันหลังผิดปกติและผู้ป่วยหัวใจเต้นช้าผิดปกติและมีภาวะซีด ในการนี้มีพระปฏิสันถานเพื่อซักประวัติถึงอาการของโรคกับผู้ป่วยและมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยและแพทย์เฉพาะทางด้านโรคต่างๆเพื่อหาแนวทางในการรักษาในเบื้องต้นอย่างเหมาะสมซึ่งผู้ป่วยแต่ละรายมีความเดือดร้อนด้านสุขภาพอนามัยและด้อยโอกาสด้วยทรงห่วงใยและมีพระปณิธานมุ่งมั่นที่จะทำให้คนไทยเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียมทรงรับผู้ป่วยห้าคนไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์และส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโปรดให้ส่งต่อผู้ป่วยหนึ่งคนไปรักษาทันตกรรมที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมพระราชทานเงินจากมูลนิธิจุฬาภรณ์แก่ผู้ป่วยเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาตัวทุกราย
นี้หนูอยากจะเอาน้องเนี่ยไปรักษาที่ กรุงเทพที่ที่โรงพยาบาลของหนูเอง โรงชื่อโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ไม่เสียเงิน ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะให้ท่านผู้ว่าช่วยจัดรถ ให้แล้ว คุณป้าไม่ต้อง เสียเงินอะไรเลยค่ารักษานี่หนูก็ไม่ไม่เก็บ ช่วยช่วยหมด อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายใน บ้านนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ฝาก
การเสด็จไปทรงเยี่ยมการปฏิบัติการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอสวจังหวัดยโสธรครั้งนี้ทรงติดตามความก้าวหน้าต่อเนื่องเป็นครั้งที่ห้าทั้งนี้ทรงรับสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสืบสานพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการช่วยเหลือให้การรักษาพยาบาลแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคซึ่งสอดรับกับพระนโยบายในทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมป้องกันโรคระบาดพร้อมทั้งส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียว จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือผอสวลำดับที่ สี่สิบเอ็ด มีสมาชิก สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกผอสวจังหวัดยโสธรเฝ้าและทรงนำขับร้องบทเพลงเลือดหยดเดียวซึ่งทรงพระนิพนธ์ขึ้นเพื่อพระราชทานเป็นขวัญกำลังใจแก่สมาชิกผอสวในการปฏิบัติงานเพื่อประชาชน
ต่อเธอพี่น้องแม่มืดมิด ทำดวงจิต ให้แปลงดังหินผา แม้พวกเรา จะต้องสบ พระสุธา เรา ริงอย่างภาระ จากผู้เดียว
จากนั้นมีพระดำรัสชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ผอสวที่เสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
นี่นี่ไม่ว่าจะเป็น สัตวแพทย์ หรือ แพทย์คน เราก็มีหน้าที่ ที่จะต้อง ช่วย ชีวิต หรือ ลดความทุกข์ทรมาน ของ ผู้ป่วยของเรา แล้วทำนี่ อยากขอร้องว่าให้ทุกคน ทำด้วยใจ อย่างเต็มที่ ไม่ว่า ผู้ป่วย จะเป็น คนแก่ จะเป็นเด็ก จะเป็นหนุ่มสาว จะยากจน จะมีเงิน อะไร สภาพเขาก็อาจจะ แตกต่างกันไปแต่หน้าที่พวกเราคือ เราต้อง ช่วยผู้ป่วย โดย ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง อันนี้คือเป็นการทำดี โดย ไม่หวังผล ฟังดู ก็อาจจะยากอยู่บ้าง แต่พี่เชื่อว่า พอสว ทำได้
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญชุดกันหนาวพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญชุดกันหนาวพระราชทานจำนวน สองพัน ชุดมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอหล่มสักอำเภอน้ำหนาวอำเภอเขาค้อและอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศหนาวเย็นเนื่องจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมส่งผลให้ฤดูหนาวมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดโดยเฉพาะพื้นที่สี่อำเภอดังกล่าวประชาชนได้รับผลกระทบ สามหมื่นหกร้อยสิบสาม คนจังหวัดมีแผนขอรับการสนับสนุนผ้าห่มกันหนาวจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง การได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ทำให้ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามจากเดินที่เดินเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีและเดินเข้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามทางประตูฤาษีเป็นเดินเข้าทางประตูมณีนพรัตน์และเลี้ยวซ้ายไปผ่านประตูอัตโนมัติอีเกตเพื่อเข้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามทางนี้ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ